ตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีครับผมตูมนะครับมาจากขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ดูแลนักกีฬากอล์ฟอยู่ครับแล้วก็หลายๆกีฬาครับ
แล้วส่วนตัวเองเป็นนักกีฬาหรือ
ใช่ครับเป็นนักกีฬาเบสบอลนะ ปัจจุบันก็ออก6 วัน ต่อสัปดาห์พักวันหนึ่ง ก็แอบหนักครับเพราะไม่ได้ยกนานแล้วครับ
ผมว่าเหลือ สอง ผมว่าได้สบาย3 ครั้งพอผมไม่เคล็ด
3,900พี่เราทำครึ่งนึงอยู่แล้วครับทุกวันนี้ไปลุยครับ สามครั้งนะครับถ้า perfect bench press นะครับสวยๆครับผมว่าคนนี้ก็ไป ผมว่าไปสบายจบครับ พี่จะกดเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวลอง100ก่อนก็ได้ครับ
แล้วคนอื่นไม่ต้องแข่งแล้วนะ โอเคครับพี่เชิญเลยครับ ชื่อพี่อะไรครับ ไม่ถามก็ได้ครับ หนึ่ง สองจบอ่ะเฟิร์สมึงไปเอารางวัลมา3,900โอ้ตบมือให้พี่เขาหน่อยครับโอ้โห โอ้โห
อยากชวนทุกๆคนครับมาออกกำลังกายด้วยกันเราจะได้แข็งแรง ใช่ครับ